รถเข้าใหม่นะครับ วันนี้มาสดๆร้อนๆนะครับ กับ Honda Accord G สิบ หนึ่งจุดห้า Turbo ปี สิบเก้า นะครับผม สีขาวเดิมๆแบบนี้นะครับ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสน กิโลนะครับ รถยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ เราเอามาให้ดูกันครับ เพราะว่ารถเพิ่งซื้อมาวันนี้เลยนะครับ มาชมกันก่อนนะฮะ ก่อนจะลงคลิปเต็มนะครับ นี่ฮะ Accord G สิบ นะคันนี้มีชุดแต่ง part รอบคันของแท้จากโรงงานเลยนะครับ รถเป็นสีขาวมุกนะครับ ตัดด้วยชิ้นงานสีดำทั้งกระจังหน้าโครเมียมต่างๆ มีครบเลย ล้อแม็กคันนี้เท่มากครับ ล้อแม็กของตัวเทอร์โบนะ ใครที่ชอบเบนซินไม่ชอบไฮบริดนะครับ คันนี้กรี๊ดแน่นอนนะครับ ภายในกว้างขวางครับ นี่ครับ สีขาวแบบนี้ข้างในต้องเป็นสีดำ รถมันถึงดูสปอร์ตนะครับ รถจะไม่ทำความสะอาดด้านในต่างๆนะครับ แต่เห็นไหมครับว่ามีแท็กเข้าศูนย์อยู่นะครับ คันนี้ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะครับ ไม่เคยขาดประวัติผมเก้าห้องไว้เลยนะครับ คันนี้รับประกันว่าไมล์เพียงแค่หนึ่งแสนกิโลแท้แน่นอนนะครับ นั่งกันหลายคนก็สบายนะครับ เพราะมีแอร์หลังนะครับ ข้างหลังกว้างขวาง Honda Accord G สิบ ผมคิดว่ามันกว้างกว่า จี เก้า เยอะมากๆนะครับ เวลานั่งมันจะสบายมากๆเลยนะครับ ดีไซน์ด้านท้ายนะครับ ตัวสปอยเลอร์ ducktail หลังนะครับ กับไฟท้ายตัว C เท่มากๆนะครับ มีกล้องหน้าหลังในตัว มีเซ็นเซอร์ถอยหลังกะระยะ สอง จุดครบนะครับ ไมล์ไม่เยอะมากนะครับ สภาพดีๆ สีขาวเดิมๆแบบนี้นะครับ มีที่ Pro Autocar แล้วนะครับผม คันนี้ส่งทำสปาเสร็จทำความสะอาดเสร็จหมดแล้วนะ สภาพจะเป็นยังไงคอยติดตามกันได้เลยนะครับ